ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล บทที่เจ็ดสิบสอง ในเช้าของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ว่า ในช่วงนี้ มีข่าวเสื่อมเสีย ของเรื่อง การประพฤติปฏิบัติ ตนที่ไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยดีของพระภิกษุสงฆ์อยู่บ่อยๆซึ่งก่อให้เกิด ภาพลักษณ์โดยรวมของพระพุทธศาสนาว่า ไม่ค่อยดี อาจก่อให้เกิด การทำลายความศรัทธาหรือบั่นทอนความศรัทธา บั่นทอนกำลังใจ ในการสร้างความดี ลูกทั้งหลาย ควรจะเลือกเฟ้นธรรมใดล่ะเจ้าคะ มาพิจารณา เพื่อที่ลูกทั้งหลาย จะข้ามพ้น อุปสรรคปัญหานี้ ไปได้นะเจ้าค่ะ และยังคงยืนหยัดอยู่ ในความตั้งมั่นศรัทธา ในความ ประพฤติดีปฏิบัติดีต่อไป พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี ทำจิตให้สบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่น ปล่อยใจให้เป็นกลางกลาง แล้วค่อยๆพิจารณาธรรม ดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ย่อมเป็นเรื่องปกติธรรมดาละลูก ว่าบนเส้นทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเพื่อปรารถนาพ้นทุกข์นั้น จะต้องมีแบบทดสอบบททดสอบกระทบเข้ามา ให้เราได้คอยพิจารณาคอยใช้สติปัญญาข้ามผ่านอยู่เสมอ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไป จนกว่าเราจะมีปัญญารู้ตื่นรู้แจ้ง รู้ทันทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นเรื่องทั้งหลายสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นเพื่อทดสอบปัญญา ทดสอบสติ ทดสอบความตั้งมั่นมุ่งมั่น ในการปรารถนาจะพ้นทุกข์ถึงนิพพานของตัว ลูกทั้งหลายเท่านั้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย หากว่าลูกมีจิตใจที่ตั้งมั่นแน่วแน่แล้ว ลูกย่อมจะข้ามผ่าน บททดสอบต่างๆทั้งหลายไปได้ลูก พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย และลูกทั้งหลายจงพิจารณาธรรม ตามธรรมทั้งเจ็ดประการดังต่อไปนี้ แล้วกำลังใจ ของลูกก็จะคืนกลับมา การข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาก็จะเป็นเรื่องง่าย ลูกจะเป็นผู้รู้ตื่นเข้าใจ ในสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกจงพิจารณาธรรมในประการที่หนึ่งดังนี้เถิดว่า ลูกทั้งหลาย ทำความเข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนา ว่าอย่างไรเรา ลูกทำความเข้าใจถูก หรือทำความเข้าใจผิด ถ้าหากว่าลูกนั้น ทำความเข้าใจว่า พระพุทธศาสนาคือตัวบุคคล นั่นแสดงว่าลูก เข้าใจผิด หากว่าลูกนั้นเข้าใจว่า พระพุทธศาสนานั้น คือ องค์พระพุทธ ซึ่งองค์พระพุทธก็คือ ผู้ที่ สามารถประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบ แห่งการบำเพ็ญบารมีจนสามารถตรัสรู้ธรรม จนเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างพระพุทธศาสนาขึ้นมา จนสำเร็จแล้ว กอบกู้พระพุทธศาสนา ให้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ด้วยพลังบารมีแห่งองค์พระพุทธ และองค์พระพุทธก็คือหนทางหนึ่ง ที่ดวงจิตทั้งหลายเลือกที่จะประพฤติปฏิบัติตามและบัดนี้นั้น องค์พระพุทธก็ได้ ปรากฏขึ้นชัดเจนแล้ว ด้วยพระพุทธศาสนาด้วยหนทางแห่งการประพฤติปฏิบัติของ เส้นทางแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เข้าสู่พระนิพพานแล้ว เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ดีแล้วไม่มีอะไรทำให้ เศร้าหมองมัวหมองหรือไม่ดีไปได้ เช่นนี้ก็ถือว่าลูกเข้าใจถูก เข้าใจได้ดี พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้น องค์พระพุทธจึงไม่ได้มีใครที่จะทำให้เสื่อมเสียได้ องค์พระพุทธจึงไม่เสื่อมเสียอีกต่อไป เพราะเป็นสิ่งที่สง่าและงดงามในรูปแบบขององค์พระพุทธอยู่แล้ว องค์พระธรรม องค์พระธรรมคือคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้สอนได้กล่าวเอาไว้ดีแล้ว บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตามย่อมเห็นตามรู้ตาม หากลูกทั้งหลาย ได้เข้าใจในองค์พระธรรม ว่าเป็นธรรมคำสอนที่ดีงามแล้วและตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ลูกย่อมรู้ดีว่า องค์พระธรรมจะไม่เสื่อมเสียไม่เศร้าหมองมัวหมอง พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย หากลูกทำความเข้าใจว่า องค์พระสงฆ์ คือผู้ประพฤติปฏิบัติดีคือหนทางที่มีไว้ ด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญาปฏิบัติจน เข้าถึง ความเป็นพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าอริยบุคคลทั้งหลาย ลูกจะรู้ว่าพระสงฆ์คือ หนทางที่มีไว้ให้เดินให้ประพฤติปฏิบัติตามไม่ใช่ตัวบุคคล ลูกก็จะ เข้าใจในเรื่องราวแห่งพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง แล้วลูกก็จะรู้ว่า ไม่มีใครทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียไป ไม่มีใครเป็นพระพุทธศาสนา แต่พระพุทธศาสนาคือหนทางแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ มีดวงจิตดวงหนึ่งผู้ซึ่งบำเพ็ญบารมีและกอบกู้ เส้นทางแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาให้ชัดเจนและบัดนี้นั้น พระองค์นั้นก็เข้าสู่พระนิพพานประกาศความเป็น องค์พระพุทธเจ้า ประกาศเส้นทางแห่งองค์พระพุทธเจ้า ไว้ได้อย่างชัดเจนเพื่อเป็น ศาสดาแห่งพระพุทธศาสนาก็งดงามแล้ว ธรรมคำสอนก็ได้ประกาศเอาไว้ให้ชัดเจนดีแล้ว หนทาง แห่งการประพฤติปฏิบัติตามคือเส้นทาง สู่การเป็น พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าอริยบุคคลทั้งหลายก็ได้มีไว้ให้แล้ว สิ่งเหล่านี้คือองค์พระพุทธองค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์นั้น ไม่มีใครทำอะไรได้ ไม่มีใครทำให้เสื่อมเสียไม่มีใคร ที่จะทำให้เป็นอะไรได้เพราะบุคคลผู้นั้น ทำดีก็ได้ดีแต่บุคคลผู้นั้น ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีแต่บุคคลผู้นั้น ส่วนพระพุทธศาสนา ยังคงสว่างไสวงดงามเช่นดังเดิม พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย หากลูกทั้งหลายใช้จิตใจของลูก พิจารณาเจาะลึกเข้าไปถึงความสง่างดงาม แห่งพระพุทธศาสนาแล้ว ลูกเห็นถูกตามนี้แล้วว่า องค์พระรัตนตรัยยังคงสวยงามยังคงสง่างามอยู่เสมอ ลูกย่อม รู้แล้วว่า แท้ที่จริงแล้วที่เสื่อมเสียที่มัวหมองนั้น ไม่ใช่พระพุทธศาสนา แต่เป็นตัวบุคคลเท่านั้น ลูกก็จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ แห่งศาสนา โดยที่ลูกนั้น จะไม่ได้ หวั่นไหวต่อศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา ลูกนั้นจะไม่สั่นคลอนตามสิ่งทดสอบบททดสอบต่างๆทั้งหลายลูก จงใช้จิตของตน ตั้งมั่นมุ่งตรงต่อองค์พระรัตนตรัยอันบริสุทธิ์ดีแล้ว โดยการประพฤติปฏิบัติไป ประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ต้องไป ฝากความ ศรัทธาความมุ่งมั่นของตนเอาไว้ที่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามนี้เถิดลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกนั้น จะต้องเป็นบุคคลผู้ที่ มีความศรัทธาตั้งมั่นต่อองค์พระรัตนตรัย โดยไม่อิง บุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเป็นหลัก มายึด ในการที่จะปฏิบัติดีตามหรือไม่ดีตาม ลูกจะต้องประพฤติปฏิบัติดี ตามคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ตามหลักการปฏิบัติของพระพุทธศาสนา โดยที่ไม่ได้ไปสนใจ ว่าบุคคลผู้นั้นทำดีแล้วเราก็เลยดีตาม ถ้าเขาไม่ทำดีเราก็ไม่ต้องทำดีตามเช่นนี้ลูก ไม่ต้องยึดตัวบุคคล ให้ยึดหลักแห่งพระพุทธศาสนา และจงตั้งใจสร้างทำความดี ด้วยทานศีลภาวนา ด้วยการฝึกฝนประพฤติปฏิบัติที่ตน ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกนั้น จงฝึกฝนให้เห็นเป็นธรรมดาเช่นนี้เถิดว่า ย่อมเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ที่บุคคลทั้งหลายผู้เข้ามาฝึกฝนปฏิบัติอยู่ใต้ร่มโพร่มบารมี แห่งพระพุทธศาสนานั้น ย่อมอาจมีทั้งผู้ที่ปฏิบัติตามได้ และย่อมมีทั้งผู้ที่ปฏิบัติตามไม่ได้ ย่อมเป็นธรรมดาเช่นนี้อย่างนี้ เรื่องของการเรียนรู้ฝึกฝน คนเราก็มีโอกาสแตกต่างกัน บางคนก็เข้าถึงครูบาอาจารย์ผู้สอนถูกต้องดีแล้วก็ปฏิบัติดีตามกันไป บางคนก็เข้าไม่ถึง ครูบาอาจารย์ผู้สอนดีสอนถูกต้อง ไม่ได้เข้าถึงองค์พระรัตนตรัยอย่างแท้จริง ก็อาจมี การรู้การเข้าใจผิดเพี้ยน ไปจากความถูกต้องความดีที่แท้จริงก็เป็นธรรมดา ก็เป็นธรรมดา ลูกจงฝึกเห็นเป็นธรรมดาเช่นนั้นแหละลูกเอ๋ย ว่าดวงจิตทั้งหลาย ผู้เข้ามาในพระพุทธศาสนานั้น ย่อมเป็นธรรมดาละลูก มีทั้งผู้ฝึกแล้วก็ได้ดีมาก มีทั้งผู้ฝึกได้ดีปานกลาง มีทั้งผู้ฝึกและได้ดีเพียงเล็กน้อย มีทั้งผู้ฝึกแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ก็มี เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย จงฝึกมองให้เห็นเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ เช่นนั้นอย่างนั้น ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกนั้น จงฝึกฝนตนเองให้รู้ให้เข้าใจอย่างนี้ว่า เรื่องราวของพระพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ผู้ที่เข้ามาศึกษาปฏิบัติ ก็จะต้องเข้าใจเข้าถึง ความละเอียดอ่อนแห่งพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะได้ประพฤติปฏิบัติตามได้อย่างแท้จริง จะต้องเข้าสู่สภาวะ แห่งการเรียนรู้ เรื่องราวของการ ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ อย่างแท้จริงจึงจะเข้าถึง บางคนบางท่าน ก็ได้มีโอกาสได้พบกับพระธรรมคำสอน ที่สอนดีสอนถูกต้องครูบาอาจารย์ที่สอนดีสอนถูกต้องก็ปฏิบัติตามได้ บางคนบางท่าน เข้ามาแล้วก็อาจจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจถึงความละเอียดอ่อนของพระพุทธศาสนา ก็อาจจะประพฤติปฏิบัติตามไป ตามความรู้ความเข้าใจที่ได้รับได้รู้มา ก็เลยเป็นธรรมดาละลูก ที่ผู้ประพฤติปฏิบัติ อาจจะมีทั้งผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ที่ปฏิบัติถูกบ้างผิดบ้าง ผู้ที่ปฏิบัติผิดผิดมันก็ต้องมีเป็นธรรมดา ลูกจงทำความเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ ว่าความละเอียดอ่อน แห่งการประพฤติปฏิบัตินั้นก็มีอยู่ จงมองเห็นเป็นธรรมดา เช่นนี้อย่างนี้กันนะ ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงมองให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจอย่างนี้ว่า ความละเอียดอ่อนของผู้ที่มองเข้ามา ก็จะต้องมีด้วย บางคนเมื่อมีปัญญารู้แจ้งดีแล้วก็มองทะลุแจ่มแจ้ง ในเรื่องต่างๆในเหตุต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น บางคนก็ไม่รู้ตามความเป็นจริง เขาก็มองในด้านที่ ตัวของเขานั้นมองเห็น ตามความรู้ความเห็นความเข้าใจของเขา เขาก็มองไปแบบผิดๆมองไปว่าไม่ดีก็มีมากมาย เช่นนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ความละเอียดอ่อนในมุมมองของบุคคลก็มีมากมาย จึงเป็นธรรมดาที่มีผู้ที่ เห็นว่าถูกเห็นว่าผิด นำมาต่อต้านนำมากล่าวถึงเรื่องราวไม่ดี กล่าวไปในทางที่ไม่ดี ก็มีเป็นธรรมดาละลูกเอ๋ย จงอย่าไปสนใจ สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เป็นเรื่องราววุ่นวาย ในสภาวะภายนอกนั้นเลย จงตั้งมั่น ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเถิดลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่หก ผู้ที่มีภูมิธรรมที่สูงแล้ว สูงเหนือความผิดความถูก มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามระบบธรรมชาติ ของวัฏสงสาร บุคคลผู้ที่มีภูมิธรรม อยู่ในจุดนี้เท่านั้นแหละลูก จึงสามารถเป็นบุคคลผู้ที่ รู้และเข้าใจ สามารถข้ามผ่าน สิ่งทดสอบแบบทดสอบต่างๆทั้งหลายได้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นจงมุ่งมั่นตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติกันเฉพาะที่ตนนั่นแหละลูกดีแล้วนะ ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ผู้ปรารถนา ที่จะเป็นชาวพุทธที่ดี ก็ย่อม จะต้องเป็นบุคคลผู้ทำตามเช่นนี้คือ ปฏิบัติเฉพาะตนดูเฉพาะตน มีจิตตั้งมั่นมุ่งตรงต่อ องค์พระพุทธองค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่พระนิพพาน นั่นแหละลูก คือบุคคลผู้ที่ เป็นชาวพุทธที่ดีเป็นผู้ที่จะสามารถ ประสบความสำเร็จเข้าถึง ความพ้นทุกข์แห่งตนได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย อุปสรรคปัญหาสิ่งทดสอบต่างๆจึงต้องมีขึ้นมาเพื่อทดสอบสติและปัญญา แต่หากว่าลูกทั้งหลายเลือกเฟ้น เอาธรรมทั้งเจ็ดประการนี้มาพิจารณาให้เห็นตามว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าพระพุทธศาสนาคืออะไร และลูกนั้น ก็ยึดหลักตั้งมั่น ด้วยการ เคารพนอบน้อมมุ่งตรงต่อองค์พระรัตนตรัยโดยไม่สนใจในตัวบุคคล ลูกนั้นฝึกฝนตน จนเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาว่าผู้เข้ามา ในศาสนานี้เพื่อฝึกฝนนั้น ย่อมมีทั้งผู้ฝึกฝนได้ดีและผู้ที่ฝึกฝนไม่ได้เป็นธรรมดา ลูกนั้นได้ทำความเข้าใจว่า บุคคลทั้งหลายผู้ที่ เข้ามาฝึกฝนปฏิบัตินั้นก็มีสภาวธรรมที่ละเอียดอ่อนมากมายที่ซ้อนอยู่ บุคคลผู้ตัดสิน และมองดูจากภายนอก ก็มีหลายสภาวธรรมที่ซับซ้อนอยู่เช่นเดียวกัน คือตัดสินตามมุมมองความเห็นของตน และบุคคลผู้ที่ อยู่เหนือผิดเหนือถูกเท่านั้นแหละลูก ที่จะเข้าใจทุกสิ่งเหล่านี้ได้ ฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะเป็นชาวพุทธที่ดี เป็นผู้ประสบความสำเร็จอันสูงสุดคือพระนิพพาน จะต้องเป็นบุคคลผู้ที่ ตั้งมั่นตั้งใจ ในการฝึกฝนเฉพาะตนปฏิบัติที่ตน และเอาตนให้เข้าถึง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้ฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าเราควรที่จะ พิจารณาให้เข้าใจถึงเรื่องของ พระพุทธศาสนา ว่าพระพุทธศาสนาที่แท้จริงคืออะไร คือองค์พระรัตนตรัย องค์พระพุทธ องค์พระธรรม และองค์พระสงฆ์ และควรมุ่งตรง ศรัทธาตั้งมั่นต่อองค์พระรัตนตรัยโดยไม่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคล คือบุคคลผู้ใดทำไม่ดี ก็เป็นเฉพาะตัวบุคคลผู้นั้น และลูก ก็ควรที่จะฝึกฝนให้เห็นเป็นธรรมดาว่า ย่อมเป็นธรรมดาที่จะมีบุคคลผู้ที่ ปฏิบัติตามได้ดีและปฏิบัติตามไม่ได้ ลูกควรที่จะมองเห็น ในความเป็นจริงว่า ในความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ก็ยังคงมีสภาวะความละเอียดอ่อนมากมาย ที่ซ้อนที่ซ่อนอยู่ แล้วก็บุคคลผู้ที่มอง จากภายนอกเข้ามาก็เช่นเดียวกัน เขาก็มีมุมมอง มีสภาวะที่แตกต่างกันมากมาย ที่มองเห็นว่าเป็นเช่นนั้นอย่างนั้น และลูกนั้น ควรที่จะรู้ว่า บุคคลผู้อยู่เหนือผิดเหนือถูก ผู้มีภูมิธรรมที่สูงแล้วเท่านั้น ที่จะรู้และเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ได้ ฉะนั้นลูกควรที่จะฝึกฝนตนให้ดี เพื่อเป็นชาวพุทธที่ดี เป็นผู้ปฏิบัติให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ ผู้มีภูมิธรรมที่สูง แล้วลูกก็จะเข้าใจทุกสรรพสิ่ง ไม่ต้องไปเผลอตามหลงตามสิ่งต่างๆทั้งหลาย ตั้งใจปฏิบัติเฉพาะที่ตน พระองค์พระพุทธองค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ ดีงามและบริสุทธิ์อยู่แล้ว จงน้อมจิตของตนมุ่งตรงต่อองค์พระรัตนตรัย มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติไป จนกว่าความจริงจะประจักษ์ แก่จิตของตน นั่นคือทางแห่งความสำเร็จ โดยไม่หวั่นไหวสั่นคลอน ตามกระแสหรือสิ่งกระทบภายนอก พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจทำหน้าที่ของตน ต่อไปเถิดนะ
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ